สาระหลากหลายตามสไตล์ขนส่งพะเยา สาระหลากหลายตามสไตล์ขนส่งพะเยาวันนี้ขอเสนอ ขับรถใกล้ไกล เติมลมยางอย่างไรให้ปลอดภัยมากขึ้น หากขับรถปกติในชีวิตประจำวัน ควรเติมแรงดันลมยางตามคู่มือรถยนต์กำหนด หรือดูจากสติกเกอร์ที่ติดไว้ฝั่งผู้ขับขี่ ซึ่งจะระบุแรงดันลมยางเอาไว้ หากขับรถไกล ควรเพิ่มแรงดันลมยางให้แข็งขึ้นกว่าปกติเล็กน้อย ประมาณ สองถึงสาม ปอนด์ เพื่อลดการเสียดสีกับพื้นถนน ประหยัดน้ำมันมากขึ้น คงสภาพยางในการขับขี่ และไม่เสี่ยงต่อการระเบิด ควรตรวจเช็คแรงดันลมยางให้เหมาะสม อย่างน้อยเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อให้รถมีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดี และมีความปลอดภัย ข้อควรระวัง หากเติมลมยางแข็งไป จะทำให้กลางหน้ายางสึกหรอเร็ว รถลื่นไถลควบคุมได้ยาก หากเติมลมยางอ่อนไป จะทำให้ไหล่ยางสึกหรอเร็ว บังคับพวงมาลัยยากขึ้น ยึดเกาะถนนได้ไม่ดี ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม